สวัสดีจ้า พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ขายน้ำแข็งใส ขายน้ำแข็งปั่นค่ะ ขายน้ำปั่น ขายลูกชิ้นทอดค่ะพี่น้อง มาเด้อหลังสภาเด้อจ้าผู้ใดอยากจะอุดหนุนจันสกรีดก็มาเด้อจ้า มื้อนี้เปิดเพลงให้ฟังพร้อมมื้อนี้ลูกค้าเต็มร้านเลย <laughs> เห็นบ่จ้าโอ้ย ลูกค้าเต็มร้านเลย เห็นบ่มีแต่ ลูกค้า ประจำเด้นี่ ลูกค้าประจำเต็มร้านเลยพี่น้อง เห็นบ่จ้าโอ้ยนี่ลูกค้าประจำเลย เต็มร้านเลย <laughs> ขาประจำทั้งนั้นเลย เห็นบ่ ผักก็มีนะคะ ใครจะกินลูกชิ้นก็มีผักให้กินกับนะคะ เห็นไหมคะ มีสลัด มีหอม มีชะอม มีทุกผักเลยค่ะ ผักสวนครัวอยู่ฝั่งโน้นก็มีเห็นไหมคะพี่น้องนะ เห็นป่ะจ้า
นมผงตราหมีสูตรใหม่มีทริปเปิลโปรได้ทั้ง
ผักสวนครัวอยู่พุ่นก็ม
ดีเอช
ี
เอ แอล จี จี และแคลเซียมสามคุณประโยชน์
เห็นป่ะจ้าพี่น้อง เห็นบ่ เปิดเพลงให้ฟังพร้อม เห็นบ่จ้า แดดก็สิฮ้อนๆจักหน่อย ก็เลยต้องเอาสาดมากางแดด เห็นบ่จ้า มันจะฮ้อนค่ะพี่น้อง ฮ้อนร้อนมากค่ะร้อนมากค่ะ ฮ้อน นี่เด้อไผสิมาอุดหนุนก็มาเด้อเห็นบ่นี่ เห็นบ่จ้า มีเหล้ามีเบียร์ขายด้วยนะ ถ้าใครยังไม่รู้ก็รู้ซะ อาจารย์เปิดขายของอยู่หลังสภาเด้อจ้า ซักผ้าห่มน้ำเด้อ ห่มกระซัก มาไม่ถูกกำแพงสีเหลืองเลยนะคะ หลังสภาค่ะ มี มีทุกอย่างค่ะ น้ำปั่นก็มี น้ำแข็งใสก็มี ผักก็มี วันนี้ช่างก็มาทำรั้วให้ด้วยค่ะ ดึงหนามข้างหลังให้ค่ะ เห็นบ่จ้าพี่น้อง สร้างจบจากกันอำเภอหน้ากลางจ้า มาจากอำเภอหน้ากลางงานตวงเลียงอยู่ค่ะ ดึงน้ำนะคะ <laughs> สร้างมาจาก จบมาจากหน้ากลางค่ะพี่น้องบอกให้ดึงตึงๆแล้วงานตวงเลียงอยู่ก็หำหลวงพระนี่แหละค่ะ มาแม่นหำหลวงพ่อบวชโดนจ้า โอ้ เรื่องนี้นะพี่น้อง ลูกค้าประจำนี่เต็มร้านเลยจ้าลูกค้าประจำเนี่ยเต็มร้านเลย โอเคเด้อพนายสิซักผ้าห่มกับมาซักเด้อจ้า หลังสภานะคะ หลังสภาตำบลดงสวรรค์อยู่สระแก้วจ้า บ้านสระแก้วเด้อจ้า อยากกินน้ำแข็งใสร้อนๆก็แวะมา อยากดื่มเบียร์เย็นๆก็แวะมาเนี่ยจ้า มีบริการทุกอย่างค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยววันหลังจะไลฟ์ให้ดูใหม่ค่ะ โอเคค่ะสวัสดีจ้าเพื่อนๆ